ดราม่าเสียงพากย์ซูเปอร์แมนคนใหม่ของผู้ประกาศข่าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการภาพยนตร์และโลกโซเชียล นั่นคือประเด็นเกี่ยวกับเสียงพากย์ซูเปอร์แมนคนใหม่ ในภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนปี 2025 ที่กำลังจะเข้าฉายค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าซูเปอร์แมนเป็นฮีโร่ขวัญใจมหาชนมายาวนาน เสียงพากย์ก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวละครมีชีวิตชีวา และเข้าถึงอารมณ์ของผู้ชมได้ดี แต่ในครั้งนี้การคัดเลือกนักพากย์เสียงไทยสำหรับบทซูเปอร์แมนกลับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และก่อให้เกิดดราม่าเสียงแตกในหมู่แฟนคลับค่ะ ประเด็นร้อนนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยว่า คุณเอม สรรเพชญ์ คุณากร จะเป็นผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยสำหรับซูเปอร์แมนในภาพยนตร์ซูเปอร์แมนปี 2025 ซึ่งเดิมมีชื่อว่า Superman Legacy ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนชื่อให้กระชับขึ้นค่ะ หลังจากที่แฟนๆ ได้ยินตัวอย่างเสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญ์ก็เกิดกระแสตอบรับที่หลากหลาย บางส่วนมองว่าเสียงของคุณเอม สรรเพชญ์ไม่เข้ากับภาคลักษณ์ของซูเปอร์แมนที่เป็นฮีโร่ผู้แข็งแกร่งและน่าเกรงขามเท่าที่ควร มีการเปรียบเทียบเสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญ์ว่ามีความคล้ายคลึงกับเสียงของตัวการ์ตูน Scooby Doo ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนตลกขวัญใจเด็กๆ มากกว่าที่จะเป็นเสียงของยอดมนุษย์อย่างซูเปอร์แมนทำให้เกิดคำถามมากมาย ว่าทำไมทางค่าย Warner Brothers จึงตัดสินใจเลือกนักพากย์ท่านนี้มารับบทสำคัญนี้ แฟนๆ หลายคนถึงกับแสดงความผิดหวังและกังวล ว่าเสียงพากย์จะส่งผลกระทบต่ออรรถรสในการรับชมภาพยนตร์ และอาจทำให้ความรู้สึกที่มีต่อตัวละครซูเปอร์แมนเปลี่ยนไปค่ะ แน่นอนว่าเมื่อมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ย่อมมีเสียงสนับสนุนเช่นกันค่ะ แฟนคลับบางส่วนได้ออกมาให้กำลังใจคุณเอม สรรเพชญ์โดยชี้ว่านี่เป็นการเริ่มต้นงานพากย์เสียงของคุณเอม และทุกคนควรให้โอกาสในการพัฒนาฝีมือ หลายคนมองว่าการตัดสินเพียงแค่ตัวอย่างเสียงสั้นๆ อาจไม่ยุติธรรม แล้วเราควรรอดูผลงานเต็มในภาพยนตร์ก่อนที่จะตัดสิน นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่า การเลือกนักพากย์เสียงอาจเป็นความตั้งใจของทีมผู้สร้าง ที่ต้องการให้ซูเปอร์แมนมีมิติใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิม ซึ่งอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวและทำความเข้าใจค่ะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์และวงการพากย์เสียง มองว่าการเลือกนักพากย์เสียงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และต้องคำนึงถึงหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของตัวละคร อารมณ์ที่ต้องการสื่อสาร และความเข้ากันได้กับภาพลักษณ์โดยรวมของภาพยนตร์ อย่างไรก็ตาม การเปิดโอกาสให้นักพากย์หน้าใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อวงการ แต่ก็ต้องมีการฝึกฝนและเตรียมพร้อมอย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับจากผู้ชม สำหรับภาพยนตร์ซูเปอร์แมนปี 2025 ที่กำกับโดย James Gunn นำแสดงโดย David Corenswet ในบทคลาร์กเคนต์ซูเปอร์แมน Rachel Brosnahan ในบท Lois Lane และ Nicholas Hoult ในบท Lex Luthor ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของจักรวาล DC Cinematic Universe ที่หลายคนเฝ้ารอคอย และแน่นอนว่าเสียงพากย์ภาษาไทยจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองค่ะ ประเด็นดราม่าเสียงพากย์ซูเปอร์แมนครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของผู้ชม ต่อตัวละคร และความคาดหวังในคุณภาพของงานพากย์เสียง ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการรับชมภาพยนตร์ในภาษาของตนเอง เราคงต้องรอดูกันต่อไป ว่าเมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง เสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญ์จะสามารถชนะใจผู้ชมได้หรือไม่ และดราม่าครั้งนี้จะคลี่คลายลงได้อย่างไร ทั้งหมดนี้คือประเด็นร้อนที่เรานำมาเสนอในวันนี้ค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลครบถ้วน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารวงการภาพยนตร์กับเรานะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ